สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดปลาร้าสับนะจ๊ะ มาหั่นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด อันนี้หั่นข่าก่อนเนาะ <coughs> จามได้บัด ใส่เบิ่งพอไปละเอียดไป เออ พอละ เดี๋ยวเอาเครื่องไปคั่ว หั่นตะไคร้ ใบมะกรูดเด็ดมาหลายหลาย คั่วเครื่องให้สุก ปลาร้าจั่งเก็บได้โดนบ่เสีย เฮาคั่วเครื่องเนาะจ้ะ พริก อันอิหยังก็ หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบมะกรูดเฮาสิใส่ทีหลัง แล้วก็คั่วพวกนี้สุกก่อนนะจ๊ะ แล้วมาใส่ปลาร้าบัด ปลาร้าของเฮาก็ไปล้าง ล้างน้ำออกก่อนนะจ๊ะ จั่งบ่เค็ม นี่เฮาก็มาสับ สับให้ละเอียด สับเอา บ่มีเครื่องปั่น อันนี้ก็คั่วสิสุกแล้ว เอาใบมะกรูดใส่ทีหลัง แล้วจั่งมาตำบัดนี้ เครื่องเฮาก็สุกแล้วเนาะจ้ะ เอาไปทำการตำปลาร้าบองเลย ปิดหม่องหั้นที่ ตำเครื่องก่อน จั่งที่เฮาคั่ว เก่าใจกับเสียงกันเนาะ ได้หยำเครื่องนั่นนะ ปลาสับ ป่น กะเอาเลย เผ็ดตามใจชอบ เอารสอีก ใส่ผงชูรส ปลา ใส่หลายๆ จั่งนัว น้ำตาล ตัดเค็ม ทางใดเค็มมาบัง น้ำมะขามเปียก เสร็จแล้วจ้ะ เอาไปตักใส่ถุง ขายพรุ่งนี้จ้ะ
ยังไม่กด